สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมี่นะคะเอมี่ก็อัปเดตรถยนต์เจ็ดที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเอมี่อัปเดตเป็นรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะคะรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะคันนี้กับราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจนะติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะสำหรับคันนี้นะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะนะคะ book service ศูนย์ครบถ้วนแน่นอนนะคันนี้ด้วยราคานะคะที่ถูกที่สุดในตลาดเลยนะคันนี้นะเป็นปี สองพันสิบแปด แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คุ้มค่าเลยค่ะนะคะสำหรับสนใจนะมาลองชมมาลองขับกันได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวมาเราไล่เริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้านี่เลยค่ะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะนะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยคู่หน้าจากโรงงาน ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะเจ็ดกไก่ต่อเต่าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สำหรับตัวสีรถนะคันนี้เป็นสีดำนะคะเป็นสีที่เดิมๆโรงงานนะคะไม่มีการกลับสีไม่เคยกลับสีไม่เคยเปลี่ยนสีมาสีเดิมลงเล่มนะคะเหมือนในเล่มเลยคันนี้สามารถตรวจสอบเล่มจริงได้ที่เพชรยนต์ สำหรับตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอัลลอยค่ะนะคะแม็กอัลลอยขอบสิบแปดนะเป็นแม็กเดิมๆโรงงานค่ะแม็ก two-tone ปัดเงานะคะมาพร้อมกับตัวลวดลายแม็กที่สวยงามมากๆนะคะมาพร้อมกับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางนี้ได้เป็นยางใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับภายในนะเดี๋ยวพาชมภายในกัน ภายในนะคะจะเป็น two-tone นะสีโทนเข้มนะคะดำดำสลับกับน้ำตาลนะคอนโซลกลางพวกนี้จะเป็นสีดำนะแต่หนังด้านในจะเป็นสีน้ำตาลเข้มถือว่าสวยงามค่ะนะคะตัวหนังเดิมๆหนังไม่มีรอยแตกนะคะไม่มีรอยขาดนะหนังสวยๆอย่างนี้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ นะคะภายในใหม่เอี่ยมเลยนะคะแล้วก็ตัวเกียร์นะเป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติขั้นบันไดค่ะ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลนะคะแล้วก็ตัวจอนี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยหลัง พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็จะมีตัว paddle shift มาให้สำหรับตัว สองจุดสี่ นะคะที่มีมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ชมกัน นี่ค่ะนะคะสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะหน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ เป็นดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ค่ะนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยพี่รถใช้งานมาทั้งหมดเจ็ดปีไมล์วิ่งแสนห้าถือว่าใช้งานน้อยนะพี่นะถือว่าวิ่งวิ่งงานใช้งานน้อยเลยคันนี้ ประตูฝั่งคนขับนะคะก็เป็นอ่าสีดำนะแล้วก็หนังสีน้ำตาลสวยๆค่ะ กระจกปรับระบบออโต้สี่บาน นี่เลย ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ สำหรับคันนี้นะคะในราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะราคานี้ราคาเดียวนะพี่นะราคานี้ราคาเดียว นี่ค่ะสภาพภายในพี่ดู ถือว่าโอเคเลยนะสวยงามมากๆคันนี้ นี่ค่ะ อยากให้ลูกค้ามาลองชมรถตัวจริงนะคะมาทดลองขับกันได้เลยนะพี่นะที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้ทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะเปิดบริการทุกวันเลย สำหรับด้านท้ายนะคะตัวไฟท้ายนี่เป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะคะเส้นคมๆสวยงามอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนี่เป็นคิ้วโครเมียม พร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner อักษรนูนสวยๆค่ะ ป้ายทะเบียนหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะเผื่อใครชอบคันนี้นะก็แจ้งป้ายทะเบียนแล้วก็ สอบถามมาได้เลยพี่ว่าคันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะคะแต่รับประกันเลยนะว่าของเรานะรถเดิมๆโรงงานมี warranty นะคะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะจ๊ะพี่จ๋าแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้นะจ๊ะพี่จ๋านะบอกเลยว่าลูกค้าซื้อกับเราลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอนค่ะนะคะตัวนี้ เห็นไหมคะสวยๆสีเดิมๆ นี่ค่ะด้านท้ายก็เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะคะเปิดคลิกทีเดียวพอ นี่ค่ะนะคะ ตัวโครงสร้างเราให้ความเดิมๆโรงงานนะคะมืดไหมมืดอ่ะ โครงสร้างเดิมๆนะลูกค้าจ๋าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะพวกนี้ book service ศูนย์มีให้ครบถ้วนนะพี่นะ รับประกันเลยตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ นี่ค่ะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล ตัวนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยพี่รายได้ขอ สามหมื่น บาทซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องใช้คนค้ำให้ยุ่งยากนะคะไปเดี๋ยวพี่พาชมเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลขตัวเครื่องและตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะเครื่องไม่มี อ่าไม่มีเสียนะเครื่องเสียงเดิมๆนะคะเลขตัวเครื่องตัวถังพวกนี้เดิมโรงงานหมดเลยเครื่องไม่เคยถูกการแกะการยำมานะคะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะพี่นะที่เรานี่อ่าตรวจสภาพรถจริงเข้ามานะคะ ก่อนที่จะซื้อเข้ามาที่บริษัทนะเผื่อใครท่านใดสนใจนะคะ อยากให้มาชมรถกับเอมมี่นะคะที่เพชรยนต์นะคันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆ รอดูคุณลูกค้าอยู่อีกเพียบเลยนะคะสำหรับรถที่เรานะใครสนใจรีบติดต่อเอมมี่ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของหรืออยากสอบถามรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะคะปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เลขไมล์แสนห้าหมื่นกิโลกับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจคันนี้นะคะโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะหรือใครท่านใดสนใจอยากมาชมรถตัวจริง มาได้เลยที่มินบุรีนะคะถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะนะคะเดี๋ยวเอมมี่ส่ง location ให้ add ไลน์มาหาเอมมี่นะคะก่อนจากกันวันนี้นะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์สวยๆชมเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ